ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ พบกันอีกแล้วครับกับ Chef Got นะครับผมช่องสำมะปิ Channel นะ วันนี้เชฟก็จะปล่อย ไก่งวง ออกไป สู่โลกกว้างนะครับ <laughs> โอ้ย นู่นครับ สวนมะละกอ มะละกอตอนนี้กำลังแพงนะครับ โลละ20 บาทถึง30 บาทเลยครับเดี๋ยวนี้แพงมาก เดี๋ยว จะปล่อยไก่งวงออกไปสู่โลกกว้างนะครับกินหญ้า ตัวนี้ชื่อศิละครับพ่อพันธุ์ของ ลกที่นี่นะครับผม นี่ นั่นเป็นลูกๆมัน อันนี้ก็ฟักอยู่ครับ2ตัว กับอยู่ในอีก2เป็น3ฟัก3ตัวนะครับผม เดี๋ยวผมจะไล่มันออกไป ไปกินหญ้าไป อ้วนมากนะครับไก่ที่นี่ จะปล่อยไก่งวงไก่บ้านจะออกด้วยไหมนะ มีไก่บ้านด้วย ผมยิ่งเดินไม่ได้อยู่ใช้ไม้ค้ำ ทำไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะไล่ต้อนออกไปก่อนนะครับนี่ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว1ตัว2ตัว3ตัว4 5 6 7 8ตัวโอเค ออกไปแล้วครับ นี่ออกมาแล้วครับแต่ว่าก็เหลืออยู่ข้างใน3ตัวนะครับ ฟักไข่ สดชื่นเลย <laughs> จิกกันดูหางงอหางขาดเบิด นั่นนะ นั่นนะเบิ่งกัน ดูมันครับ ห้าวซะเหลือเกินทีนี้ เหมือนศิลา มากินหญ้า หญ้าหน้าแล้งก็ไม่ค่อยมีนะครับผม ตัวใหญ่มากเลย <laughs> มีความสุขที่ได้ออกมาจาก นอกกรงนะครับผม ฝูงไก่งวง <laughs> ผมก็วิ่งตามมันไม่ทันนะครับ เดินอ้อมไปอ้อมมาอยู่ ไก่งวงก็จะ ตัวผู้ก็จะ อะไรนะ เนี่ยก็จะพึ่งขนนะครับ ก็จะลำแพนเนี่ยอยู่ประมาณ 8 เดือนเลยนะครับผม ตัวใหญ่มากนะฮะ ศิละ จะฆ่าก็ไม่กล้าฆ่าครับ จะกินก็ไม่กล้ากินว่า น่ารักครับเพื่อนๆ เนี่ย มันก็ติดน้ำนะครับ ติดน้ำ จะปลูกพริกนะครับผม กำลังเขี่ยฟางใส่แปลงปลูกพริกนะครับ มันสวยมากเลยนะครับ ไก่งวงถ้ามันลำแพนตัวใหญ่สวย โอเคครับ คลิปนี้ Chef Got ขอลาไปก่อนนะครับ มา ถ่ายไก่งวงให้ดูนะครับเพื่อนๆ ไก่งวงที่สวน ใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับผม กำลังฟักก็มีลูกก็มีนะครับ ลูกก็มีอยู่ 7-8 ตัวนะครับผม ลูกฟักอยู่บ้านนะครับผมเอาไปอบไฟนะครับ ให้มันแข็งแรงนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ Chef Got ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ